Infinix Zero 30 5G นะครับ เผยข้อมูลอย่างเป็นทางการมาพร้อมกับกล้องหน้าถ่ายวิดีโอ 4K 60fps พร้อมกับสีเขียวใหม่นะครับ หนัง Vegan Leather ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงนี้นะครับทาง GSM Arena เนี่ยได้มีการเผยถึงภาพถ่ายของโทรศัพท์มือถือ Infinix Zero 30 5G นะครับ เป็นแบรนด์ที่แบบว่าทำให้หลายคนสนใจนะครับ เนื่องจากเปิดตัวมือถือที่มีราคาไม่แรงนะ แล้วก็สเปคที่ครบถ้วนนะครับ ตัว Zero 30 5G ตัวนี้นะครับ มาในดีไซน์ที่สวยงามมากนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือกล้องหลังมี 3 ตัว ประกอบไปด้วย ตัวสีก่อนนะครับ ก็จะมี 2 สีใหม่นะครับ สีเขียว Room Green นะครับ ที่เป็นฝาหนังแบบหนังเทียมนะ และ Vegan Leather นะครับ แล้วก็สีส้ม Golden Hall นะครับ ที่เป็นฝาหลังแบบกระจกที่มาพร้อมกับ RAM 12 กิก หน่วยความจำ ROM 256 กิกนะครับกันน้ำกันฝุ่น IP53 นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยบางไปแค่ 7.9 มิลลิเมตรตะกี้เราติดในเรื่องของ กล้องใช่ไหมกระเถิบมากล้องก่อน ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีกล้องหลังเนี่ยเลนส์หลังเนี่ย50 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps ได้ด้วยนะ และหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอ AMOLED 10 บิตนะครับ ขอบโค้งความสว่าง 950 nit ครอบคลุมขอบเขตสี DCI P3 100% Refresh rate สูง 144 Hz อัตราการตอบสนองนะครับ ต่อการสัมผัส 360 Hz ครอบคลุมกระจกนิรภัย Gorilla Glass 5 ด้วยนะครับ Infinix จะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ Zero 30 5G ในช่วงเดือน ต้นเดือนกันยาเนี่ยเราคงได้เห็นกันนะครับ ที่จะมีการให้ pre-order กันนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกันในเรื่องราคานะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย